ดูนาวาเต้นดูนาตาวาเต้นสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรานะคะ A2N Channel นะ วันนี้เรามาทำอะไรกัน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ คุณแม่เอค่ะ
นาดาค่ะ
นาวาครับพวกเรา
พวกเรา
A
เอทู
ทู N
N Channel
วันนี้นะคะ พวกเรา A2N Channel จะมาหาขนมใหม่ในเซเว่น
Okay.
นี่นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าในเซเว่นเนี่ย มีขนมอะไรมาใหม่ที่เราสามารถเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูได้นะ ดูซิว่าจะหาจนเจอไหม ขนมใหม่ในเซเว่นอะไร <laughs> ขนมใหม่ในเซเว่นนี่ขนมใหม่ตรงไหน อ๋อ อันนี้เป็นยูปี้ที่เขารวมกันเลยนะ ในถุงเดียวก็จะมีพิซซ่า มีเฟรนช์ฟรายแฮมเบอร์เกอร์นะคะนี่ใหม่แล้วเนี่ย อันนี้ก็ไม่เคยเห็นนะ อันนี้เป็นเถ้าแก่น้อยเหมือนกันนะคะ แต่เป็นรสหมึกย่างนะ โอเค เดี๋ยวเราจะให้นาดากับนาวาหานะคะ ขนมมาใหม่ในเซเว่นนะ คนละสองอย่างนะคะ ไปเลย
บ้านแล้วนะครับ
เราจะมาดูกันนะคะว่าขนมใหม่ในเซเว่นเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะคะ อันดับแรกของนาวาอะไรครับ ไม่รู้อะไร แต่ว่า
เยลลี่กัม
<laughs> เขาเขียนว่า block game candy นะคะ ของนาดาเป็นอะไรลูก
เอิ่มบิปโปกัมมี่
ของนาดาเป็นปีโป้ gummy ปีโป้ gummy feel นะคะ
ปิโป้กัมมี่ของวา
อ่ะ อีกอันนึงเป็น
อันนี้
นี่นะคะยูปี้จัมโบ้เบอร์เกอร์อันใหญ่มากอันนี้เกือบ
อันนี้สอง อันนี้แบบรวมกันเลยนะ
อ่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้เกือบ เกือบเท่ากับอ่าของจริงเลยนะ ของเบอร์เกอร์ของจริงเลยนะคะ
ว่าขอแกะนะคะว่าขอแกะ
อ่ะแล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้เป็นอ่า gummy lunch นะคะ ก็คือเป็นอ่ารวมกันหมดเลย ก็จะมีเฟรนช์ฟราย มีพิซซ่า
พิซซ่าเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์นะคะ อ่ะโอเค แล้วแกะอันไหนก่อน
Okay.
แล้วก็โคลา
ใช่ แกะอันไหนก่อนคะเอาไหนก่อนโอเค
แกะอันนี้แกะอันนี้
แกะของนาดาก็ว่าก่อน ว่าเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าคุณแม่คิดว่าตัวเบอร์เกอร์อ่ะมันก็คงธรรมดาใช่ไหม แต่ว่า
นี่
ขนมบล็อกนี่มันเป็นยังไงอ่ะ
เป็นอย่างนี้
อ๋อ มันเป็นเหมือนบล็อกสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยนะ เป็นขนมน้ำตาลนะคะ นี่ ก็ลองลองต่อดูได้นะ
ขอเริ่มตอนไหน
อ่า ลองต่อดูได้ค่ะ ลองต่อดูได้ลองช่วยกันต่อได้
นี่เรามีสองคน
นี่นะคะ
ว่าต่อ
ขนมใหม่ในเซเว่นนะ
กินเลย
อ่าลองชิมดูก่อนไหมว่ามันเป็นยังไง
นะเอ้ย ชิมหน่อยค่ะ
อ่า เป็นไงคะ
เปรี้ยว
เปรี้ยว อ่า โอเค ว่าลองชิมดิลูก
ไหน ไหนเปรี้ยว
ลองชิมนี่มันเป็นยังไง ไป
เบอร์
ถุงที่สองแกะอันไหนนี่ คุณแม่กดแกะนี่ดีกว่า คุณแม่ไม่เคยเห็นนี่ปีโป้ gummy feel นะว่าเป็นยังไง
ปีโป้คือมือเป็นอย่างนี้
อ๋อ มันก็เป็นแบบ
กลิ่นหอมมาก
เจลลี่นะ กลิ่นมะกลิ่นองุ่นนะไม่จะผูกมะม่วง กลิ่นองุ่นแล้วข้างในก็เป็นแบบ มีรสองุ่นข้างในนะคะ เดี๋ยวนาดาลองกัดที่ลูกว่ามันเป็นยังไง กัดให้มันตรงกลางค่ะ
ความจริงมี
อ๋อข้างในมันเป็นองุ่นนาดาลองกัดที่ลูก
มันมีรสคอ มันมีรสโคลาด้วยนะครับ
เหรอครับอ่ะกัดที่ครับ แม่ชิมแล้วนะคะ หวานมากนะ <laughs> คือกัดไปแล้วหวานหวานเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ที่เป็นบล็อกอันเนี้ย เด็กบอกว่าเป็นไงคะไม่อร่อยนะคะเปรี้ยวๆนะ
เปรี้ยว
อันนี้ไม่อร่อย ต่อไปเราจะแกะอะไรดีคะเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เนี่ยจะธรรมดานะเนี่ยเบอร์เกอร์ก็จะธรรมดาแต่ชิ้นใหญ่หน่อย
เบอร์เกอร์ แต่ว่าจะมันจะใหญ่กว่า
อ่า มันจะชิ้นใหญ่เท่านั้นเองแกะ
ใหญ่กว่า
แกะจากข้างหลังนะคะนี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้
เบอร์เกอร์ของเรา
เปรี้ยว นี่
ออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้หนึ่งสองสาม
แกะ
แกะชึ้ง
เลย อู้นี่มันเหมือนพิซซ่าเลยค่ะข้างบนอ่ะ
ก็จะเป็นชั้นๆอย่างนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม อุ้ย
ว้าว
โอ้ยโอเคลองลองทานดูสิคะว่าเป็นยังไง
Okay.
เออ
โอ้ดูนาวานาวากัด กัดทั้งอันเลย <laughs> กัดทั้งอันเลยนะคะ ลองชิมดูค่ะ ลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง
ของแงะออกมาก่อน
อ่ะแงะออกมา แงะออกมา
แงะแงะแงะ
แงะออกมา นี่
โอ้ยแงะยากมาก
แงะออกมาก่อนนะ ก็คงเหมือนเยลลี่แบบที่มันเป็นแบบถาดทั่วไปนะคะนี่อานาดาลองชิมสิคะ
มันไม่เหมือน
เหมือนพิซซ่าเลยอะค่ะ
เหมือนพิซซ่าเลยนะลูกเหมือนพิซซ่าอ่านาวาทานครับนาวาทานมะเขือเทศ อ่า นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้นาดากับนาวามาบอกว่ามันเป็นยังไงนะ รสชาติเป็นยังไง เราเป็นยังไงคะ อร่อยไหมโอ้ไม่อร่อยเบอร์เกอร์เราสามสิบเอ็ดบาทนะนะเบอร์เกอร์เป็นไงลูก
ไม่อร่อยครับ ไม่อร่อยอะค่ะไม่ชอบกิน
ไม่อร่อยนะไม่ชอบกิน <laughs> โอเค ต่อไปนะคะ เป็นขนมใหม่ในเซเว่นอันนี้เป็นแบบว่าเป็นมื้อเที่ยงนะ แม่จะดูว่ามันมีอะไรบ้างนะ ความจริงมันก็เป็นของยูปี้หมดนะคะ เพราะว่ามันถ้าเป็นเป็นเยลลี่พวกเนี้ย
โอ
นี่
้
อ้าว ก็เป็นนี่ มีเฟรนช์ฟรายนะคะ เฟรนช์ฟรายเขาก็เป็นน้ำตาลจะหวานๆหน่อย แล้วก็อันนี้เป็นพิซซ่า คือปกติมันเขาจะขายแยกอยู่แล้วแหละพิซซ่าเนี้ย แล้วก็อันนี้อะไรลูก
เอิมฮอทดอก
อันนี้เป็นฮอทดอกนะคะ แล้วก็อุ้ย
โอ้ยน่ารัก
อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก อ่าอันนี้ได้ อันนี้แม่ชอบ
เอา
อันนี้เป็นโคล่านะคะ
จะเอา
เป็นโคล่า เป็นเหมือนน้ำอะแต่ว่ามันเป็นยูปี้นะ
จะเอา
โอเค
ขอชิมจะเอาขอ
แล้วก็อันนี้ก็เป็น เบอร์เกอร์นะคะ เบอร์เกอร์จิ๋ว โอเค เราเอาเบอร์เกอร์จิ๋วกับเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์เล็ก เบอร์เกอร์ใหญ่มาชนกันสิคะว่ามันเป็นยังไง เห็นไหม
คือมาเทียบกัน
เบอร์เกอร์จิ๋ว นะนี่ อ่ะคุณแม่จะแกะอันนี้ดูว่ามันเป็นยังไงนะ
ขอกินหน่อยค่ะ
คุณแม่ชอบอันเนี้ย อ่ะ นี่กรรไกรอยู่นี่ลูก
น่ารักอ่ะ
นี่น่ารักดีนะเนี่ย เย้าอ่ะให้นาดาเป็นคนชิม
อยากชิม
ลองชิมสิคะเป็นไง นี่
อร่อย
อ่า โอเคนะอันนี้มันก็คงเปรี้ยวๆนะคะ
Okay.
นาวาลองลองสิลูกลองชิมสิ
ใช่เปรี้ยว
นี่นะคะ ขนมใหม่เซเว่นนะ เราเราหาได้แค่นี้ เพราะว่าเซเว่นนี้อาจจะมีแค่นี้ก็ได้ เพราะว่าเซเว่นแต่ละเซเว่นมันไม่มี มีไม่เหมือนกันนะ
ดุบดุบดุบ
ยุ่ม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 นะคะ นี่
คุณแม่เรากินขวดหมดแล้วอ่ะ
นี่นาดากินไปแล้วครึ่งขวดนะคะ นี่ ใครมีขนมใหม่เซเว่นนะคะ ที่แปลกๆนะ เอามาให้เราดูบ้างนะคะ ไปแล้วนะคะ คลิปนี้
โอเคเรากินหมดแล้ว
บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ คือมีคนดูช่องเราเยอะมากนะ แต่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือยังไม่กดติดตามนะคะ คุณแม่ฝากกดติดตามให้นาดากับนาวาหน่อยแล้วกันนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย